สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็อยู่ในเกมนารูโตะนะครับทุกคนก็ทีนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนารูโตะกับจอยของ Fantech ให้ดูนะครับทุกคนก็อันนี้เป็นเกมในมือถือนะครับทุกคนแล้วผมก็เชื่อมต่อกับจอยเอานะครับมาในคลิปนี้ผมก็จะเล่นซาสึเกะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปรับก่อนนะเป็นสองดีกว่า เอาไปเล่นซาสึเกะนะครับเจอกับเจอกับใครดีวะ เจอกับเซียรามุกนะครับทุกคนเซียรามุกมาน่าจะสนุกนะครับ ก็ด่านนี้ผมจะเล่นนะผมจะเล่นเป็นด่านนี้นะครับเพราะว่ามันมันดูง่ายนะด่านมันสวยดีนะครับด่านเนี้ย แต่ผมบอกก่อนนะว่าผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักท่าอะไรเยอะนะครับทุกคนเล่นคอมโบไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน อันนี้ก็ตีธรรมดาไปก่อนนะครับทุกคนตัว O นะ O เป็นการตีธรรมดานะครับ อันนี้ครับทุกคนนะ ส่วนสี่เหลี่ยมนี่จะเป็นการปากงจักรนะครับ ผมว่าจะผมว่าจะบอกนะทุกคนแม่งโดนโดนโดนย่ำเลยครับ กระโดดหนีก่อนทุกคน X นี่เป็นกระโดดนะ นี่ตรง X นะ ปาดอกระยะไกลก็ปาดอกไปเรื่อยนะทุกคน ผมผมเนี่ยหนีอย่างเดียวนะ อ่าร้อยนะทุกคน ผมจะชาร์จพลังรอแล้วคน โอ้โหไม่งเกือบนิดเดียวนะเมื่อกี้นี่เขากำลังล้มนะ เขากำลังล้มดิทุกคนโอ้โห ต่อครับทุกคนเราต้องทำให้ล้มให้ได้ก่อนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ระยะ จังหวะนี้แหละเว้ยต้องล้มแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โหแต่ว่ามันล้มไม่สุดนะครับ เนี่ยพอจังหวะล้มเนี่ยเราก็ชาร์จพลังรอนะครับทุกคน นี่นะครับชนะด้วยการโจมตีธรรมดาก็พอแล้ว อาร์ L นะครับเป็นการเปลี่ยนร่างนะทุกคนแต่ผมจะเปลี่ยนอาเซียนรามุกเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วนะแต่ผมจะเปลี่ยนอีกรอบนึง ผมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับทุกคนมา อันนี้ครับท่านะครับทุกคนมาแล้วผมจะ ลองกดทางด้านของอันตินะครับทุกคนหรือท่าไม้ตายนะครับ ไม่รู้จะกดติดหรือเปล่านะเพราะว่าถ้ากำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยมันมันติดยากมากนะครับทุกคนต้องหาจังหวะดีๆนะครับเพราะว่ามัน เซรามุกมันเก่งนะทุกคน เพราะว่ามันมันทำลายจังหวะเราดีนะครับทุกคนเราต้องหาจังหวะใช้นะทุกคน โอ้โหโดนทีนะลูกนี้ วิ่งหนีก่อนทุกคนปั๊บปั๊บ นี่นี่ผมไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะ โอ้โหโดนก่อนมาทุกคนไม่เป็นไรนิดเดียวก็เลือดตอนนี้เลือดน้อยทั้งคู่นะครับ ทุกคนเรากดท่าไม้ตายติดแล้วนะครับตอนนี้ ผมกดผิดว่ะทุกคนไม่เป็นไรนะครับทุกคน ก็ยังใช้ได้นะครับผมเราได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่าไม้ตายนะโคตรสวยนะเกมเนี่ยมันเวลาเล่นเนี่ยไม่แหลกด้วยนะครับทุกคน เรียบร้อยเลยครับผมโดนท่าไม้ตายแล้วดับเลยนะครับทุกคนทางด้านของเซียนลามกเนาะมาแต่ผมเล่นให้ชมอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับทุกคน ก็เกมนี้ก็ชนะไปแบบ เกือบตุยเหมือนกันนะครับทุกคนมารอบนี้ก็จะเล่นตัวเดิมนะครับทุกคน ผมจะชาร์จตั้งแต่เริ่มเลยนะโอ้โหเจอเปิดก่อนแล้วครับทุกคนไม่ผมจะชาร์จแต่ชาร์จไม่ทันนะครับเซียนลามกเอาเราก่อนเลย ไม่เป็นไรครับเราหนีก่อน ผมจะกดแล้วไม่ทันว่ะทุกคน ในจังหวะล้มนะโอ้โหไม่ล้มไม่ยอมล้มเลยว่ะเซียนลามก อ่าทุกคนมาจังหวะนี้ผมต้องชาร์จให้ได้นะครับ แล้วโดนจนได้นะทุกคนอ่ารอบนี้โดนแล้วเว้ยโอ้โหแต่เราก็โดนเหมือนกันนะครับ รอบนี้ตึงว่ะ ผมไม่ปล่อยให้ได้ เราว้ามาครับทุกคน เอาแล้วแล้วเซียนลามกนี่แกเปลี่ยนร่างนะแต่ว่าผมยังไม่เปลี่ยนนะผมขอเล่นขอใส่ก่อนแล้วกัน แต่เราอย่าไปเสียหลักก็พอนะถ้าเราเสียหลักบ่อยๆเนี่ยเราจะโดนต่อเนื่องเลยนะครับเซียนลามกเวลาโดนเนี่ยโดนเป็นชุดนะครับ ผมจะชาร์จเราแล้วจังหวะนี้ ลุกมาโดนแน่นอนนะทุกคนดอกนี้เรียบร้อยครับเอาแล้วเว้ยผมจะเปลี่ยนร่างนะ เพราะว่าตอนนี้เซียนลามกเนี่ยไม่มีร่างแล้วนะครับทุกคนเปลี่ยนได้เพราะว่าแกใช้ไปเมื่อคู่นี้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนร่างเนี่ยท่าการโจมตีต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในมุมไม่ดีนะ ต้องสู้สู้นะครับ โดนกระสุนวงจักรว่ะทุกคนไม่เป็นไรครับตอนนี้เลือดเราก็ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับ ผมก็ชาร์จแล้วก็ใส่เลยนะครับทุกคนอ่าตอนนี้ เราน่าจะชนะนะครับทุกคนเพราะว่าเลือดเขาเหลือน้อยมากนะ แต่ว่าโดนโดนสวนมากำลังจะกดท่านะครับ ผิดทางทุกคนโอ้โหแป๊กจัดเลยนะครับ กดกดติดไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ใช้ทิศทางแล้วทุกคน อ่าเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่ะเกมนี้ก็ เล่นให้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนถ้าใครอยากดูต่อนะครับผมเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูอีกนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับทุกคน